สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรเด็ดสองตัวตรงรู้ก่อนรวยก่อนในงวดนี้ค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหน่วยบนบวกกันสามครั้ง บวกสิบล่าง บวกหลักแสนสองครั้ง และบวกห้าคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่าง บวกหลักแสนสองครั้ง บวกหลักพันสามครั้ง และบวกเก้าคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะ ทุกคนบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้าก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า บวกห้า บวกห้า บวกเจ็ด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง และบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น เจ็ด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสี่ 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 และบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบ ค่ะ ใช้แค่เลขศูนย์นะคะ เราก็จะได้เป็น เก้าศูนย์ ค่ะและเลขเด็ดสองตัวตรงในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือ เก้าศูนย์ ค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่เข้าเต็มๆเลยค่ะในสูตรนี้ เอาละค่ะ เรามาคำนวณสองตัวตรงในงวดที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยนะคะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้า บวกห้า บวกห้า บวกเก้า บวกศูนย์ บวกศูนย์ และบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น เก้า บวกศูนย์ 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 และบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบแปด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขแปดค่ะ และเลขเด็ดสองตัวตรงในงวดที่หนึ่งตุลาคมที่เราได้นะคะ นั่นคือ เก้าแปด ค่ะ หรือถ้าใครนะคะ อยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น แปดเก้า ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ ก็ลองเลือกซื้อกันดูนะคะ แอดหวังทุกงวดนะคะ ว่าตัวเลขที่แอดคำนวณให้ไปแต่ละสูตรแต่ละงวดนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ถ้าผิดพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามต่อในงวดต่อๆไปค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย